พี่ดนัยถามกันมาเยอะ
ครับ
เรื่องคลิปจัดกันไปแล้วหลายคนเขาบอกว่ายังไม่สาแก่ใจจัดกันไปให้สุดๆเลยมีอีกไหมคลิปอ่ะ
เนื่องจากวันนี้ ผมเรียกมันว่า สุขสยอง ไม่ใช่สุข13
สุขสยอง
เรียกสุข13 ธรรมดา
เดี๋ยว ใครสยอง
ผมเรียกมันว่าสุขสยอง
ใครสยอง
ลุง
เอาแสดงว่ามีอีกใช่ไหม
ด้วยความเคารพ ผมพูดตั้งแต่วันสองวันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะว่า
1อย่าท้า2อย่าโยนใส่ AI ถ้าโยนใส่ AI และถ้าท้าอีกครั้ง จะหลุดอีกหนึ่งคลิป
เรามีไปแล้ว4คลิปถูกไหมก่อนหน้า
ดังนั้นเมื่อย้ำกันเหลือเกินฝีมือ AI กล่าวหาว่าเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ตกเป็นเหยื่อของ AI อย่ากระนั้นเลย จะเปิดอีกหนึ่งคลิป เป็นคลิปลุงหมายเลข 5ช่วยกัน
สดสด
ถอดรหัสนะครับว่าไอ้คลิป5เนี่ย ฝีมือ AI หรือฝีมือใคร เอากันนี้ไหม
เปิดจริงใช่ไหม
เปิดจริง
ฉวัดเฉวียนนะเนื้อหาของคลิป5เนี่ย
คือชีวิตของคนแก่คนนี้หมกมุ่นแต่ไอ้เรื่องเงินเงินทองทองอะ เรื่องทวงเงินทวงทองเรื่องถูกลูกหลานอมเงินอมทอง
ก็คนมาฟ้องเยอะอ่ะ
เอาละครับ
คนมาฟ้องกันเยอะอ่ะ
เอาละครับ หลุดอีกคลิป
พร้อมไหมคะ
หมายเลข5คลิปลุงเชิญครับ
เชิญค่ะ
ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพูดอะไร แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วเงินเอามาจากไหน
เงินมาจากไหนก็ทีแรกนะเงินของผมเองผมว่าเฮ้ยเงินของผมเองนะทีนี้ โอ้เขาเห็นว่าผมอะ จ่ายเงินบอกเฮ้ยพี่เอาตังค์มาจากไหนวะฮะแล้วพี่จ่ายแล้วเพื่ออะไรผมก็เปล่านะไอ้ห่าแม่คนเข้าใจเอ็นเว้ยนี่นะผมก็กะว่า ก็เด็กคนไหนเขานั่นแล้วผมเคยเรียนนายเปยเปยเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่า ผมอาจจะ จ่ายเงินให้เด็กๆเป็นเดือนๆไม่งั้นนะ มันรู้สึกว่า มีปัญหา นะผมว่าเคยเรียนนายเปยๆว่าผมก็เลยคิดว่า อันนี้ความตั้งใจผมนะก่อนจะมาถึงว่าเงินมาจากไหนเนี่ยความตั้งใจผมก็คิดว่า ภายจากเดือนนี้ไปเนี่ย ผมจะเริ่มจ่ายสตังค์เด็ก นะแต่ก็ไม่ไปแย่งของใครไม่อะไรทั้งสิ้นผมก็คิดของผมอย่างนั้น เพราะนั้นมันก็เลยประจวบพอดีกับว่าวันนั้นเนี่ย นะ ผมจ่ายตังค์พอดี ก็พอดีก็แค่นั้นเอง นะก็แค่นั้นเอง
3 คำ คำที่1เอาเงินมาจากไหน
มีเขาถามมีคนถามในเนี้ยสองคนเนี้ยมีคนถามเอาเงินมาจากไหน
คำที่ โอ้เขาเห็น
ใครอ่ะ
เขาถามว่าเอาตังมาจากไหน แล้วเอามาแจกเพื่ออะไร
เออ
คำที่สาม
ค่ะ
มันก็แค่นั้นเอง มันก็ แค่นั้นเองนายอย่าคิดเยอะ นายอย่าไปเชื่อไอโอ หรือเปล่า
ไม่รู้
มักที่จริงนะฟังตามท้องเรื่องนะน่าจะเป็นเรื่องที่ ผู้ชายคนหนึ่ง เอาเงินไปแจกแจกใครก็ไม่รู้เป็นรายเดือน
เออ แจกอะไรก็ไม่รู้นะ
ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าโอไปเห็นเข้าอุทานเอาตังมาจากไหน
ลูกน้อง เออเอามาแจกอ่ะ
เอามาแจกเพื่ออะไร จะสร้างซุ้มของตัวเองจะสร้างอาณาจักรซ้อนอาณาจักรใช่หรือไม่ เรื่องก็เข้าหูผู้ชายอีกคนหนึ่งสูงวัย
ก็ต้องมาถามซะ
ชายสูงวัยเสียงด้วยถามเข้มๆถ้าใช้ศัพท์บ้านๆก็คือเสียงเขียวเลย เอาเงินมาจากไหน
นั่นไงถาม
ไอ้ที่แจกเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
ถามคนที่คุยด้วยคู่สนทนาไง คงมีมาเข้าหูแหละหรือมาฟ้องอ่ะคนฟ้องเยอะ
ด้วยความเคารพนะในทางการเมืองนะด้วยความเคารพอธิบายกันนิดนึงในทางการเมืองนะ เงินมาจากไหนไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ใครถือเงินแล้วเดินไปแจก
ค่ะคนนั้นได้เครดิต
ฟังให้ดีนะ เงินมาจากไหน ไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือใครถือเงินแล้วเดินไปแจก หมายความว่าใครถือเงินแล้วเดินไปแจกเนี่ยจะมี power จะมีบารมีมากกว่าเจ้าของเงินใช่หรือไม่
ใช่
โอเค
ตามนี้แหละแต่
ดังนั้นเมื่อเห็นกันทั้งพรรคไม่ใช่เมื่อเห็นกันทั้งบ้านก็ไม่ใช่อีกเมื่อเห็นกันทั้งประเทศก็แล้วกัน
เออ
ว่าผู้ชายคนนี้ถือเงินไปแจกเป็นรายเดือน
แจกให้ใครไม่รู้นะ
มันก็มีคำถามเอาเงินมาจากไหน
มาแจกได้เยอะแยะขนาดเนี้ย
เฮ้ย เงินเขาให้กูหรือเปล่า ถ้าเงินเขาให้กูหน้าที่
แจก
แจกเงินเป็นหน้าที่กู มึงแจกแทนกูเหรอ แล้วไอ้ที่มึงแจกมึงเอาเงินมาจากไหนเงินก้อนนั้นเขาให้กูหรือเปล่า
เออ
วุ่นจริงๆนะไอ้ทางการเมืองมันก็คิดกันไปได้เยอะ
เอาเหรอเกี่ยวเหรอ
คลิปลงมักบ้วนเปี้ยน มักวนเวียนมักบกมุ่นอยู่แต่ไอ้เรื่องเงินเงินเงินทองทอง
แล้วก็ประเด็นทวงเงินทวงทองนั่นแหละ
เอากันให้มันครบลูปดังนั้นย้อนกลับไปฟัง คลิปลุงหลุดเวอร์ชั่นหมายเลข2กันอีกสักครั้งหนึ่งสิครับ
ที่เปิดไปก่อนหน้านะอันนี้เปิดไปแล้วแต่ลองฟังกันอีกรอบค่ะ
เชิญครับ
อ๋อ ทำไมครับ จะให้กูลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ ผมไม่ได้พูดครับ ฮะ ผมไม่ได้พูดครับนาย ผมไม่มีออกเลยนะมึงจำไว้ ผมไม่ได้พูดครับนายผมไม่ได้พูด แล้วแบ่ง เงินแบ่งทองกันแบ่งยังไงครับ ผมไม่ทราบอะไร แล้วมึงคน รับเงินมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ ครับ ฮะ นะ เรียนนะครับนาย อะไรนะ มันอะไรนะครับนายถามอะไรครับ ว่าไงนะ บอกว่า
พอประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกัน คลิปที่สองที่เปิด เป็นคลิปว่ากันด้วยเรื่อง รับมาแล้วไปไหน
อืม
ประมาณนั้น
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปคลิปแรกที่เราเปิดนำรายการมันเป็นเรื่องเอาเงินมาจากไหน
อืม นั่นสิ
ทวนอีกครั้งคลิปที่หนึ่งของวันนี้ หมาแก่นี่ย้ำคิดย้ำทำเหลือเกินนะ
อืม
คลิปที่หนึ่งของรายการเช้าวันนี้ ไอ้ที่แจกเอาเงินมาจากไหน ส่วนคลิปที่สองซึ่งเคยเปิดมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องของการทวงถามเขาจ่ายมาแล้ว
เอาไปแจกหรือยัง
ผ่านมือมึง
แจกหรือยัง
แบ่งหรือยัง
กลัวอมไง
ทำไมไม่มาถึงกูไหนบอกจะเอามาให้กูเป็นคนจ่าย
กลัวอมกลัวอม
ไม่รู้เอ๊ะอะไรกันเนี่ยไอ้คลิปลุงหมกมุ่นอยู่แต่ไอ้เรื่องเงินเงินทองทองนี่นะ
ทวงด้วย
โอ้
หมดแล้วนะ
ไม่เข้าใจ
มีอีกไหมมีอีกไหม
มี
มีอีกเหรอ
ผมบอกแล้วอย่าตอกย้ำเรื่อง ฝีมือ AI ให้มันมากนะ ถ้ายังตอกย้ำเรื่อง AI เราจะทยอยปล่อยไปเรื่อยๆให้สังคมหยิบฉวยไปสังเคราะห์ต่อ AI หรือฝีมือใคร